เข้าเมืองตาหลิ่วก็ต้องหลิ่วตาตามนะคะ หนูก็ต้องแต่งชุดเมืองบ้าง ต้องอู้เมืองด้วยก็เจ้า อู้ต้องอู้เมือง
มันถึงจะลำถ้าอู้เมืองมันจะล
อ๋อ ถ้าแบบอู้เมืองมาลำเนาะ
ล้ำกับเจ้า
<laughs> นี่นะคะคุณย่า
ล้ำกับเจ้า
ำเอามาดูมาดูคุณย่าคุณย่ามาสาธิตดังไฟตั้งนอก
เดี๋ยววันนี้จะรอดู อ่าโอเคค่ะ
เออดังไฟแล้วเนอะ
วันนี้จะมีมุกอะไรจากคุณย่าต้องรอดูนะคะ ย่าปลูกคนเดียวเนาะ
คนเดียวเราแกงกะเหรี่ยงเนอะ
เจ้า เจ้า คนเมืองปลูกคนกะเหรี่ยงมาแกงนะคะ
ปลูกสองคนน่ะเด็กคนเดียวน่ะ
<laughs> ปลูกกะไข่บะฮู้เนาะ เดี๋ยวรอหน่อสุกก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราใส่ยอดฟักแก้ว แล้วก็ใส่เครื่องลงไปค่ะ ควันเข้าตาหนูมากเลย อันนี้คือย่าตำหอมแดง หอมขาวมันก็เจ้า
เจ้า
แล้วก็พริก
พริกได้ใส่จ้ะใส่พริกหมกไหน
ใส่พริก ย่าชอบกินเผ็ดก็
เผ็ดให้พอดีนะเนาะ
มาให้บอดีเจ้า
ใส่อย่าง เหมาะ
เหมาะ
ลำขนาด
นี่แสดงว่าผ่านหนูผ่านบททดสอบไหมคะคุณย่า
อ่าเราเหมาะขนาด
อร่อย
อร่อย
เยี่ยม
<laughs> อร่อยเยี่ยม
บททดสอบผ่าน
แสดงว่าหนูผ่านแล้วใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ ลูกพีช Channel นะคะ วันนี้นะคะ พีชนะคะจะพาป้าเขื่อนแล้วก็คุณย่านะคะ มากินข้าวเบ๊อะกันนะคะ วันนี้แต่งตัวสไตล์คนเมืองทุกคนนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยแต่งตัวสไตล์กะเหรี่ยง และทุกคนก็ทำแกงเมืองให้พีชกิน ส่วนวันนี้พีชก็เอาใจทุกคนในการแต่งชุดเมือง และทำแกงกะเหรี่ยงให้ทุกคนกินนะคะ คืออาวันนี้แกงข้าวเบ๊อะเนี่ยก็คือแกงของกะเหรี่ยงแบบดั้งเดิมนะคะ แล้วก็ต้องใส่ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพริกกะเหรี่ยงนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บยอดอาฟักทองกันก่อนนะคะ นี่แป๊บเดียวมะเขือนเก็บแล้วนะ <laughs> พีชเพิ่งเปิดคลิปเองนะคะ อันนี้คือคุณย่าปลูกไว้เองนะคะ หลังบ้าน ยอดยังงามก็เจ้ามะเขือนชอบได้ชอบไหนล่ะ เยอะเลยนะคะเนี่ย
ถือว่าพูดงามเลย
<laughs> เนี่ยค่ะยอดสวยๆทั้งนั้นเลย คุณย่าก็วันนี้ก็เป็นคนดังอีกเช่นเคยนะคะ เพราะว่าเขาจะดังในช่องพีชไปตลอดนะคะ <laughs> เขาดังไฟไว้แล้วนะคะ คุณย่า วันนี้คุณย่าสวยมากๆเลย
เดี๋ยวจะ
คุณย่านี่ปลูกมากี่ปีแล้วเจ้า
โอ้ สองเดือนแล้ว
<laughs> แต่กะนี่ปลูกสองเดือนก็เจ้า สองเดือนนี่นักขนาดนี้เลยกะว่าเขื่อน
สองเดือนมาเนี่ยกะเมื่อฝนตกยามฝนน่ะ
อ๋อ ปลูกตอนหน้าฝนนะคะ เครือเยอะขนาดนี้เลย
ฝนน่ะ
หนูนึกว่าปลูกเป็นปีแล้วนะ <laughs> หนูก็เลยถามว่ากี่ปีแล้ว
ประมาณสองเดือนแล้ว
ก็ อืมได้นะคะป้าเขื่อนวันนี้ป้าเขื่อนก็สวยมากทุกคนแต่งชุดเมืองได้สวยมากๆเลยนะคะ เข้าเมืองตาหลิวก็ต้องหลิวตาตามนะคะหนูก็ต้องแต่งชุดเมืองบ้าง ต้องอู้เมืองด้วยก็เจ้าอู้ต้องอู้เมือง
มันถึงจะล้ำถ้าอู้เมืองมันจะล้ำ
อ๋อถ้าแบบอู้เมืองมาลำเนาะ
ล้ำกับเจ้า
<laughs> นี่นะคะคุณย่า
ล้ำกับเจ้า
เอามาดูมาดูคุณย่าคุณย่ามาสาธิตดังไฟตั้งเนาะ
เดี๋ยววันนี้จะรอดู อ่าโอเคค่ะ
เออดังไฟแล้วเนอะ
วันนี้จะมีมุกอะไรจากคุณย่าต้องรอดูนะคะ
เออจะดังไฟแล้วนี่
จะดังไฟแล้วนี่
เนี่ยจะดังไฟเนี่ย
ค่ะ
นี่นะดังไฟแล้วเนอะ
ค่ะ นี่นะคะก็เป็นเตาที่เดิมนะคะที่เราทำแกงเห็ดนั่นเองก็เดี๋ยวคุณย่าดังเสร็จแล้วนะคะเราก็จะต้มละ เอาน้ำต้มนะคะ เออหนูลืมว่าหนูต้องเอา ครกแล้วก็เครื่องอะย่า
เอาเครื่องใส่หอมเลย
เจ้า เจ้าใส่หอมเดี๋ยวลูกไปเอาก็ได้เจ้ากะปิพริกกะเหรี่ยงมีไหนนะย่า
นี่ใหญ่ยังมา
อ๋อเจ้า
เอากระดูกมาด้วยเหรอ
เจ้า ก็จะมีอีกเครือหนึ่งนะคะเดี๋ยวไปดูป้าเขื่อนเก็บอีกเครือหนึ่งนะคะ
เออไปเก็บบนหัวก็ได้เหรอ
เจ้า ปกติใส่ชุดกะเหรี่ยงนี่เดินคล่องแคล่วนะคะใส่ชุดเมืองก็ต้องเดินย่างซ้ายย่างขวา ให้ดูเป็นกุลสตรีหน่อยนะคะ อืม
เอาเยอะไหม
ก็ตัวละเจ้าป้าเขื่อนนักแล้วนะเนี่ย
พอแล้วหรอ
เจ้า โอเคอันนี้เปิ้ลฮ้องภาษาเมืองฮ้องว่าอย่างเจ้า
ยอดบะฟักแก้ว
ยอดบักฟักแก้ว
อืม ยอด
เนี่ยเก่งอย่างห้องเลย
ยอดฟักทองเอาผัดใส่ไข่ก็ได้
ผัดใส่ไข่ ยอดบักฟักแก้ว <laughs> ได้เยอะนะคะยอดสดๆ เก็บจากต้นใหม่ๆแล้วเราก็จะไปทำกินกันใหม่ๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำข้าวเบ๊อะกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวก็รอให้น้ำเดือดนะคะแล้วก็จะใส่กระดูกหมูลงไปค่ะ แล้วก็เดี๋ยวหนูตำเครื่องก็ได้ค่ะคุณย่า
ได้ใหญ่ต่ำ
อาย่าจะตามมาเจ้าเจ้าเดี๋ยวลูกจะบอกย่าว่ามีอย่างห้อง
เดี๋ยวไปเอาโคกมากันเนาะ
เจ้า
นะพริกนะทำมึงเลย
นี่ค่ะของฝากจากแม่ฮ่องสอนที่พีชให้ย่านะคะก็คือพริกกะเหรี่ยงนั่นเองนะคะ คือคนกะเหรี่ยงมาเยือนนะคะก็ต้องเอาพริกมาด้วย <laughs> สำหรับพีชนะกินพริกตลอดก็ต้องเอามาให้คุณย่าชิมนะคะ อันนี้ก็จะเน้นเผ็ดๆไปเลย นี่นะคะพี่ๆเป็นพริกกะเหรี่ยงนะคะเม็ดเล็กๆแต่ว่าเผ็ดมาก นี่นะคะแล้วก็ทำได้หลายเมนูค่ะ ก็ทำเป็นพริกป่นก็ได้นะคะพี่ๆบ้านหนูก็ปลูกเยอะแยะเลยนะคะ
มาเครื่องอะไรมา
ค่ะคุณย่า เจ้าก็ย่าใส่ อ่าหอมแดง ย่าตำหอมแดงนะคะแล้วก็ใส่พริกแล้วก็ใส่กะปิค่ะ
คนละมาแรง
เจ้า
หอมขาวด้วยเนาะ
เจ้าไอ้หอมขาวเจ้าใช่ค่ะ
กระเทียมอ่ะ
เรามาดูป้าเขื่อนซอยหน่อกันนะคะ อันนี้คือหน่ออย่างเจ้าป้าเขื่อน
หน่อไม้บงแล้ว
หน่อไม้บงเนาะ สดๆเลยนะคะเนี่ย คือถ้าเป็นคนเมืองเนี่ยเขาจะเอาเอาหน่อเนี่ยไปย่างอย่างห้องเจ้า
แกงเจ้า
แกง
ต้มใส่กระดูกหมู
แกง
แกงเมืองเมือง
อ๋อ เจ้า แกงเมืองเมือง
แม่จะใส่ครับ
ต้มกับน้ำพริก
เจ้า อ๋อ ค่ะ แล้วก็คุณย่าจะไซส์ผักนะคะ ยอดบะฟักแก้วเนาะ
หน่อข้าวแก้ว
ยอดบะฟักแก้ว
แก้วคนเมืองเหรอนี่นะ
ฟักแก้วคนเมืองเจ้า ย่าปลูกคนเดียวเนาะ
คนเดียวเราแกงกะเหรี่ยงเนอะ
เจ้า เจ้า
แก้วคนเมือง
คนเมืองปลูกคนกะเหรี่ยงมาแกงนะคะ
ปลูกสองคนน่ะเด็กคนเดียวน่ะ
<laughs> ปลูกกะไข่บะฮู้เนาะ
คนเดียว
ปลูกคนเดียว
แกงกะเหรี่ยง
เจ้า ปกติย่าเก็บผักเนี่ยย่าอย่างกินพ่องเจ้าผักเนี่ย
แล้วเนี่ยเอาใส่แกงนอพ่องอ่ะ
อ๋อ กินคนเดียวกะเจ้า
แกงแค่แกงเจ้า
อ๋อ ย่ากินคนเดียวกะ
เจ้า
<laughs> นี่อย่างอะย่าย่าชอบกินผักอยู่คนเดียวกันเนี่ย บ้านหลังเนี่ย
ผักเอากับน้ำพริกพ่อง
อ๋อ
แกงพ่อง
อ๋อ ต้องใส่จีนหมูค่ะย่า
กินผักเติบใหญ่
ใส่พ่องมาใส่พ่องเสือกก็ใส่
อ๋อ
เสือกก็ใส่พ่อง
<laughs>
กินผักเติบใหญ่กินไข่แข็งแรง
คั่วใส่นั่นพ่อง คั่วใส่ไข่พ่องเลยค่ะ
อืม เจ้า
หยอดมันอ่ะ
อื
แล้วมันได้หลายอย่าง
ม อืม เจ้า
หลายเมนูอ่ะ
น่ะ กินผักเนี่ยดีเนาะ มีประโยชน์เนาะ ย่าก็เลยชอบปลูกผัก
อ้าวเสร็จแล้วจ้า
เสร็จแล้วเหรอคะ โอ้ย หน่อสดมากเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาหน่อนะคะ แล้วก็ผักบะฟักแก้วนะคะ ที่คุณย่าไซไว้ไปต้มกับ อ่า กระดูกหมูเมื่อกี้นะคะ คุณย่านี่ชุดของคุณย่าเหรอคะ
ค่ะ
โอ้ สวยมากเลย สมัยไหนคะคุณย่า
สมัยเนี่ยมันเหมือนจะได้
อ๋อ เจ้า เป็นชุดเมืองเลยเนาะ
เมือง
ชุดเมืองเมืองสวยมากเลย เหมาะกับดอกไม้มากๆเลยค่ะคุณย่า <laughs> อย่าบอกว่าดอกนี้คุณย่าก็ปลูกเองใช่ไหมคะ
ปลูกปลูกคนเดียว
ดอกคนเดียว โอ้ ดอกที่ปลูกเองนะป้าเขื่อน ป้าเขื่อนอย่ามามีดอกอะ ดอกป้าเขื่อนหายไปไหนคะ
กำเดียวมันจะบดบังความสวย
โอ้
มันหล่นไปละ
ย วันนี้ป้าเขื่อนมานะแคปชั่น
ดอกส่วนตก
คุณย่า คุณย่ายอมได้ยังไงวันนี้ <laughs> คือสนุกมากๆนะคะ แล้วคุยเล่นคุยอะไรกับป้าเขื่อนแล้วก็คุณย่านะ เขาก็เป็นกันเองนะคะ สนุกมาก อ่ะ เดี๋ยวเรารอป้าเขื่อนกับคุณย่านะคะ ใส่ผักกันเสร็จแล้วก็จะไปทำต่อที่ห้องครัวคุณย่าค่ะ ตอนนี้ก็ไซหน่อเรียบร้อย เอ้ย ใส่ ซอยหน่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ป้าเขื่อนเอาหน่อไปใส่นะคะ
ไฟดับแล้วค่ะ พอโคก ตั้งโดดเด่น
<laughs> อืมกระดูกหมูก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ป้าเขื่อนใส่หน่อลงไป หน่อไม้สดมากเลยป้าเขื่อน ฤดูหน่อก็ต้องกินหน่อนะคะ เมื่อวานเป็นเห็ดก็ต้องกินเห็ด <laughs> ไม่ต้องอย่าให้ขาดนะคะไหนๆกินเห็ดแล้วก็ต้องกินหน่อด้วย ให้มันเดือดกันนะป้าเขื่อนเนาะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตามตอนต่อไป
<laughs> ว่าจะได้กินอะไรต่อนะคะ นี่คุณย่าก็เอายอดฟักมาแล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้หน่อสุกแล้วก็ใส่ยอดฟักลงไป เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องนะคะ เออเหลือเข้า
นี่อันนี้อยู่ที่คนเมืองเลยนี่นะ
อันนี้เป็นคนเมืองใช่ไหมคะ เขียวเขียวนะคะ <laughs> ที่คนเมืองเขียวเขียว
ที่คนเมืองเนี่ย
ที่คนกะเหรี่ยงก็จะแดงแดงนะคะ เหมือนกะเหรี่ยงแดง เออลืมขมิ้นอะ ลืมใส่ขมิ้นอะไรค่ะ
เดี๋ยวใหญ่มาจิ้มหน่อยอย่าไปดูลาดเดี๋ยวเด้อ
เจ้าอย่าไปธุระ
เอาขมิ้นมาก่อน ขมิ้น
เข้าที่ไหนพี่
ส่วนเราขมิ้น
เดี๋ยวรอหน่อสุกก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราใส่ยอดฟักแก้ว แล้วก็ใส่เครื่องลงไปค่ะ ควันเข้าตาหนูมากเลย ตอนนี้คุณย่าก็ตำเครื่องอยู่นะคะ อันนี้คือย่าตำหอมแดง หอมขาวมันก็จะ
เจ้า
แล้วก็พริก
พริกได้ใส่จ้ะใส่พริกหมกไหน
ใส่พริก ย่าชอบกินเผ็ดก็
เผ็ดเอาให้พอดีนะเนาะ
มาให้บอดีเจ้า
ใส่ใหญ่เลย ใส่ใหญ่เป็นคนต่ำ เอาเลยขวน
คือแบบว่าครัวคลาสสิกมากเลยนะคะ แต่ทำกับข้าวอร่อยต้องเป็นครัวแบบนี้เท่านั้น อืม ควันนะคะคุณย่า อืม ไหวก็เจ้าย่า
ไหวกะ
<laughs> ไหวกะ ควันหม้ออี้มาได้เนาะ
อืมพอกะพอบ่
พอละกะ จะเผ็ดกะเนาะ
อืมเผ็ดขนาดนั้นน่ะ
เผ็ดขนาด
ขนาดนั้นก็เหมาะขนาดนั้นน่ะ
เหมาะขนาดอีกกะ
เนาะ
เจ้า
ไอ้กะปิใส่หน่อยเนาะ
เจ้า เอาก็ใส่กะปิหน่อย ค่ะ ก็ให้คุณย่าตำไปนะคะ ให้เครื่องละเอียดเสร็จแล้วเราก็ จะใส่ลงไปในหม้อ เดี๋ยวหนูจะต้มกระดูกหมูก่อนละกันนะคุณย่าเนาะ
อืมเดี๋ยวก็ใส่นี่เนาะ
เจ้า
อืมเดี๋ยว
ป้าเขื่อนอยู่ไหนเนี่ย
ทำแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะไปใส่ผักเดี๋ยวก่อน
อ๋อใส่ผัก โอเคเดี๋ยวหนูจะต้มกระดูกหมูไว้แล้วเดี๋ยวเราไปดูป้าเขื่อนใส่ผักกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวก็ใส่ขมิ้นลงไปนะคะ ที่นี่ไม่มีขมิ้นผงมีแต่ขมิ้นสดนะคะ ก็ใช้ขมิ้นสดไปเลย ตามเครื่องก็ได้
เยอะก่อน
จะเยอะจัง
เยอะก่อน
เยอะอันนี้อันนี้พอละโอเคอันนี้เยอะ ใส่เครื่องเลยบอกเนาะ โอเคค่ะ
อืม
ได้ละ หน่อไม้กำลังจะสุกนะคะ เดี๋ยวรอให้หน่อเดือดกันเนาะเราค่อยใส่เครื่องแล้วก็ใส่ยอดฟักแก้วนะคะ แล้วข้าวล่ะคะป้าเขื่อน ข้าวข้าวหุง
ไม่ซื้อไปไหนอ่ะ
ตะกล้องไว้ที่ไหนคะข้าว เอาข้าวไว้ที่ไหนอะ <laughs> เดี๋ยวให้ป้าเขื่อนไปเอาข้าวก่อนแล้วกันนะคะ
โอ้ผมได้
<laughs> พูดก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ อ่ะหนูใส่เครื่องแล้วนะคะ ก็คนเครื่องให้เข้ากับหน่อ เนี่ยจริงๆอ่ะถ้าข้าวเบอร์ถ้าจะอร่อยนะ ต้องแบบเป็นไม้พายอ่ะ เป็นไม้ที่หนูทำบนดอยนะคะ ที่ อี พี ที่แล้วนะคะ ทำกินบนดอย อี พี ที่แล้ว มันต้องเป็นไม้มันมันจะหอมมาก อืม แค่นี้ยังหอมเลยอ่ะ โอ้ เต็มหม้อเลยค่ะ
ว่าไม่หยอกผู้กำเหมือนกัน
เจ้า
มันจะฮืนค่ะทางหนอกของเมินอ่ะ
เจ้าสักกำก็ได้ค่ะ เดี๋ยวก็รอให้หน่อมันสุกก่อนนะคะ หนูจะได้ใส่ผักลงไป เดี๋ยวค่อยใส่ข้าวทีหลังเนาะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ทุกอย่างก็สุกแล้ว เดี๋ยวพี่จะใส่ข้าวลงไปนะคะ จริงๆอะข้าวมันต้องเยอะกว่านี้ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เอาแค่รู้ว่าเป็นข้าวเบอร์ก็พอ
เดี๋ยวก็ใหญ่ไปเลยอ่ะ
ใช่จะมาติดจอบเดี๋ยว ใส่นานไหม
ค่ะ ค่ะ ก็จนแบบทุกอย่างเปื่อยอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดเจ้า เดี๋ยวพอหนูคนปุ๊บ <laughs> ข้าวหายไปเลยค่ะ โอ้ป้าเขื่อนหวานเข้าแล้วเจ้า เดี๋ยวก็รอสักพักนะคะ ให้ทุกอย่างมันเดือดแบบได้ที่ทุกอย่างแล้วก็สามารถตักได้ แล้วก็นี่เป็น อะไรอย่างนั้นป้าเขื่อน
แมงลัก
แมงลัก อ๋อ ใส่ใส่ยอดแมงลักด้วยนะคะ
ได้ใส่ทีหลังค่ะ
ค่ะ ใส่เลยก็ได้ค่ะ
ไปมาละ สิ้นมาละ
คุณย่ามาแล้วนะคะ หลังจากที่ไปซื้อของมาเสร็จแล้ว คุณย่าใกล้สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวจะรอให้
นี่ไอจิ้มพอเนาะ
คุณย่าชิมค่ะ คุณย่ามันไม่เห็นข้าวแล้ว
หมอขนาดละ
<laughs> มองอยู่ข้าวหาย
หมอขนาด
เข้ามาหน่อยวะ
ข้าวมาหน่อยไปหน่อยเจ้า
มันน้อยมันน้อย มันน้อย เดี๋ยว
อ่ะคุณย่าชิมนะคะ แล้วก็ขอแคปชั่นเด็ดๆ เป็นจะได้พ่อเจ้า
เหมาะลำขนาด
ลำขนาด
เหมาะ
เหมาะ เหมาะไปว่าอย่างนั้นก็อยาก
ลำอร่อย
ล้ำอร่อย
ลำแต้ๆ
ล้ำแต่แต่
ตอนนี้หมดแล้วเนาะ
เจ้า โอ้ยเดือดแล้ว
อืม
อืม โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวให้ป้าเขื่อนชิมนะคะ เดี๋ยวไปบ้านหนูหนูก็จะทำให้ป้าเขื่อนชิมนั่นแหละค่ะ รอไปให้ป้าเขื่อนไปเที่ยวบ้านหนูบ้างนะคะ ป้าเขื่อนขึ้นดอยไหวไหมคะ
ไป ไหว
ค่ะ หนูจะให้ทุกคนพี่ๆทุกคนเป็นพยานนะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ค่ะ ว่าป้าเขื่อนจะไปเที่ยวแม่ฮ่องสอนนะคะ ห่างจากบ้านป้าเขื่อนประมาณเจ็ดชั่วโมง แล้วก็ประมาณอ่าสามร้อยกว่าโลป้าเขื่อนไปไหวไหมคะ
ไหว
ค่ะ นี่นะคะ เป็นพยานด้วยนะคะในคลิปนี้ <laughs> ป้าเขื่อนชิมค่ะ
เดี๋ยวก่อน
ไปเอาอะไรคะ
ไหวไปเอาจ้า
อ๋อ โอเค เดี๋ยวป้าเขื่อนไปเอาช้อนแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวให้ป้าเขื่อนชิมนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง เป็นจะได้พ่อเจ้า
เยี่ยม
เยี่ยม นี่ <laughs> วันนี้ก็
อร่อยอย่าบอกใครเชียว
<laughs> บอกใครไม่ได้
เออเดี๋ยวเขาแย่งกิน
เดี๋ยวนะ <laughs> นี่คือแคปชั่นประจำตัวป้าเขื่อนไปแล้วนะคะ ทำอะไรก็จะอย่าบอกใครนะคะป้าเขื่อน <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวสักพักนึงก็ข้าวเบอร์ของเราก็จะสุกแล้วก็เดี๋ยวเราจะตักไปนั่งกินที่มุมเดิมของเรากันเนาะ
ทำเองอร่อยเองนักเลงพอ
อียา <laughs> ชอบจัง
ไปไปกินกัน
ค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งกินที่แคร่ไม้ที่เดิมนะคะไปค่ะคุณย่า
ก่อนเหรอเอาก่อนเหรอ เอาก่อนกันเนาะ
ค่ะ คุณย่ามาเลยค่ะ อันนี้คือซุ้มลำไยของคุณย่านะ สวยมากเวลาเดินมา หนูชอบซุ้มตรงนี้จัง เดี๋ยวเรารอคุณย่ามาแล้วก็เดี๋ยวเราจะมานั่งกินกันตรงนี้นะคะ
ห้ามถ่ายไปมุมนั่นเลย
ค่ะ คุณย่ามาแล้วค่ะ
ห้ามถ่ายไปมุมนั่นได้
อ่ะค่ะ โอเค คุณย่านั่งเลยค่ะ แล้วก็
อยากจะดังมั้งอ่ะ
ป้าเขื่อนนั่งตรงกลางไหม
มานั่งกลางแล้ว
อันนี้คืออะไรคะเนี่ยป้าเขื่อน เป็นหอมมาอย่างไร
มาโจก
ฮะ
มาโจก
บะโจก
มาโจกเมือง
บะโจกเมืองนะเจ้า
เจ้า
<laughs> รสชาติเป็นจะไดเจ้ารสบะโจกเมืองเนี่ย
หวานหวานเปรี้ยวๆ
มันมันเปรี้ยวๆ
นี่ค่ะ
เจ้า อ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมข้าวเบ๊อะกะเหรี่ยงกันดีกว่านะคะ ว่าคนเมืองชิมแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง อ่ะ ชิมกันอีกสักรอบนะคะป้าเขื่อน คุณย่าค่ะ
ไม่อยากชิมกันนะ
ค่ะ ชิมแล้วก็บอกเลยนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง
เหมาะ
เหมาะ
ลำขนาด
นี่แสดงว่าผ่านหนูผ่านบททดสอบไหมคะคุณย่า
อ่าเราเหมาะขนาด
อร่อย
อร่อย
เยี่ยม
อร่อยเยี่ยม
บททดสอบผ่าน
แสดงว่าหนูผ่านแล้วใช่ไหมคะ <laughs> โอเคค่ะ ก็กับข้าวนะคะ คนเมืองก็ได้กินไปแล้วเมื่อวานก็คือแกงเห็ดนะคะ ส่วนวันนี้ก็ทำแกงกะเหรี่ยงให้ป้าเขื่อนแล้วก็คุณย่าชิมก็ต่างคนก็บอกว่าอร่อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนั่งกินข้าวด้วยกันเนาะป้าเขื่อนค่ะ ยังไงนะคะ คลิปนี้นะคะ พี่ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ลูกพีช Channel เหมือนเดิมนะคะ หนูก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปไปเรื่อยๆ แล้วก็ต้องขอบคุณแขกรับเชิญนะคะ ป้าเขื่อนนะคะ ในการร่วมคลิปนี้อีก คือป้าเขื่อนก็จะได้ร่วมคลิปกับหนูไปนานๆเนาะ หนูก็จะพยายามอยู่กับป้าเขื่อนไปนานๆนะคะ กับคุณย่า คุณย่าไปไหนเราก็ไม่รู้นะคะเนี่ย ค่ะ เดี๋ยวเราปิดคลิปกันไปก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวให้คุณย่าไปเอา เอ่อ เอา อาจจะไปเอาจานเอาอะไรนะคะ ก็มานั่งกินด้วยกันที่นี่นะคะ ก็รู้สึกว่ามีความสุขทุกครั้งนะคะ ที่ได้มาอำเภอพร้าวค่ะ ที่บ้านของป้าเขื่อนแล้วก็คุณย่านะคะ ก็หวังว่าหนูนะคะ ก็ฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานคนหนึ่งละกัน ก็ขอให้อยู่ด้วยกันนานๆเนาะค่ะ วันนี้วันนี้หนูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ